สาวเกตสวัสดีค่ะ สาวเกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ มีแนวทางนะคะ มาฝากเอฟซีนะคะ เป็นแนวทางของพี่อุทัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขวิ่งของพี่อุทัยนะคะบ่หลุดจักงวดเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้นะคะ หลุดนะคะ มื้อนี้ก็ออกมาหักแต่ออกมาจากสวนนะคะ มื้อนี้อบอ้าวนะคะ มื้อนี้อบอ้าว คือฝนสิตกก็บ่ตกเนาะค่ะ แต่ว่าสองสามมื้อคืนหลังนะคะ น้ำจนสิท่วมเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางมื้อนี้นะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้เอฟซีนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สอบถามเข้ามาเรื่องครีมนะคะ เกดก็ฝากนะเด้อค่ะ ฝากอุดหนุนนำแน่นะคะ คันผู้ใดถูกเลขงวดวันที่ 16 พฤษภา 65 นี่นะคะ เกดก็ฝากอุดหนุนนะเด้อค่ะ เพราะว่าชุดก็บ่แพงนะคะ เพราะว่าใส่ได้ 2 เดือนกับ 3 เดือนนะคะ บางคนใส่ได้ฮอดได้ 3 เดือนนะคะ เกดใส่ได้ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนชุดหนึ่งนะคะ ชุดละ 1,300 นะคะ คันเฉลี่ยแล้วก็บ่แพงนะคะ สำหรับท่านใดที่สอบถามเข้ามาเรื่องสบู่นะคะ สีส้มนะคะ เกดใส่เองนะคะ สีส้มนะคะ ใส่สีส้มเพราะว่าหน้าเกดนี่สิเป็นฝ้านะคะ ใส่ดีนะคะ ถึงบอกต่อนะคะ ผู้ใดเป็นสิวเป็นจุดด่างดำนะคะ ใส่สีขาวนะคะเนาะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องนะคะเนาะ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิหามาลงให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ เกดก็ฝากนะเด้อค่ะ ฝากอุดหนุนครีมนะคะ เว้าแล้วเว้าอีกนะคะ เดี๋ยวเอฟซีสิเบื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวเลขกันก่อนเลยนะคะ ว่าแนวทางนะคะ ของพี่อุทัยนะคะ ได้มาตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเข้ามารับชมตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ แนวทางนะคะ ของพี่อุทัยนะคะ เซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ ก็เอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็เป็นพี่อุทัยก็ได้เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ให้วิ่งนะคะ บนล่างนะคะ ให้วิ่งบนล่างนะคะ 0 5 6 นะคะ เลขนะคะ สังเกตคักๆนะคะ เข้าไปรับชมคลิปย้อนหลังได้เนาะค่ะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ เลขวิ่งนะคะบ่หลุดเลยนะคะ บางทีเขาบนเขาล่างกันเลยนะคะ งวดนี้ให้มานะคะ มี 0 มี 5 มี 6 นะคะ กะจับคู่ให้นะคะ มี 05 15 16 57 14 29 79 แล้วก็เลขสามตัวสองคู่นะคะ มี 056 514 นะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ เลขเด่นนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นตัวเด่นของพี่อุทัยนะคะ มี 0 กับ 5 นะคะ วิ่ง 0 กับ 5 ได้นะคะ แล้วก็จับคู่ให้เป็นตัวเด่นนะคะ 05 15 14 29 กับ 514 นะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ที่บ่ได้อัดเสียงนะคะ ของพี่อุทัยนะคะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เกดก็เอาแต่ตัวเลขก็แล้วกันนะคะ มาฝาก FC นะคะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบเนาะค่ะ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้โชคหมานสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ อีก 2 มื้อเท่านั้นนะคะ เลขก็สิออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็บ่มีหยังหลายนะคะ ก็มีแค่แนวทางนะคะ มาฝาก FC นะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ